สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 83 พรรษา วันนี้เวลา 17:10 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระตำหนักเลอดิสสุขุมวิท 43 เพื่อถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2549 ซึ่งในปีนี้ทรงเจริญพระชนมายุ 83 พรรษา
รถไง หาการ์ดประหลาดแล้วปรากฏว่าประหลาดแต่ไม่ค่อยดี ประหลาดมันยังไงไม่รู้มัน หมอนกับไอ้นี่ก็เป็นผ้าที่แขวนแขวน แขวนบนเตียง เป็นจงชาติอะไร จอร์แดนอ๋อ
อันหนึ่งเมื่อเวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จออกหน้าพระตำหนักเลอดิสทรงรับดอกไม้พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์นำมาถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมกันนี้ได้มีผู้แทนพระองค์เชิญดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและดอกไม้ประธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาตย์ไปถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ นอกจากนี้ยังมีคณะบุคคลต่างๆร่วมลงนามถวายพระพรและถวายเงินเพื่อโดยเสด็จพระกุศล สมทบทุนมูลนิธิกวมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย และมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม รวมทั้งยังได้มีการจำหน่ายหนังสือมรดกไทยในฉลองพระองค์เจ้าฟ้าทหารเรือหนังสือมหามกุฏราชสันตติวงศ์พระนามพระราชโอรสธิดาพระราชนัดดาตลอดจนดีวีดีการเสด็จเยือนต่างประเทศอาทิอียิปต์สวิตเซอร์แลนด์และจีนนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายเสื้อยืดพระนามกวและเสื้อยืดที่ระลึกสุนัขทรงเลี้ยงแก่ผู้ไปร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อนำรายได้ถวายโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นสำคัญทั้งในด้านการแพทย์พยาบาลและสาธารณสุขต่างๆมากมายอาทิมูลนิธิพอสวเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เจ็บป่วยที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารมูลนิธิขาเทียมเพื่อสงเคราะห์ผู้พิการที่ยากไร้ให้มีขาเทียมทดแทนรวมทั้งฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้ทำขาเทียมตลอดจนค้นคว้าวิจัยพัฒนาขาเทียมให้เหมาะสมตลอดจนมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตและทางเดินปัสสาวะที่ยากไร้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาศทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากร วันนี้เวลา 10:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธิดามาศเสด็จออกณห้องพิธีวังเทเวศทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรพระบิดาซึ่งถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2547 สิริอายุ 74 ปี หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรเป็นโอรสของพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า นักขัตรมงคลกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2473 เป็นพระเชษฐาในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสำเร็จการศึกษาจากสำนักอบรมกฎหมายที่ประเทศอังกฤษและเนติบัณฑิตไทยจากสำนักอบรมเนติบัณฑิตยสภาเริ่มเข้ารับราชการครั้งแรกในกระทรวงยุติธรรมตั้งแต่ปี 2506 ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษากระทั่งได้รับตำแหน่งผู้พิพากษาครั้งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่และอธิบดีศาลคดีเด็กและเยาวชนกลางรวมทั้งรองประธานศาลฎีกาจนเกษียณอายุราชการจากนั้นในปี 2535 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีถวายงานจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีในการส่งเสริมงานด้านสาธารณสุขเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของราษฎรชาวไทยทุกคน
สุขภาพอนามัยนับเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเมื่อคนเรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก็จะทำให้มีสุขภาพจิตดีร่างกายแข็งแรงสามารถทำงานหาเลี้ยงชีพได้ ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จึงทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทั้งในด้านการแพทย์พยาบาลรวมทั้งการสาธารณสุข ซึ่งนอกจากจะทรงรับมูลนิธิและกองทุนต่างๆไว้ในพระอุปถัมภ์แล้ว ยังได้ทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพอนามัยแก่ราษฎรด้วยความสนพระทัยอย่างจริงจังด้วย ดังจะเห็นได้จากการที่เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดาร พร้อมทอดพระเนตรการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์พอสวที่ทรงพระกรุณาให้ออกไปให้บริการตรวจรักษาพยาบาลแก่ราษฎรที่เจ็บป่วยทั่วทุกภาคของประเทศอย่างสนพระทัยและต่อเนื่องมาโดยตลอด แม้พระชนมายุจะล่วงเข้า 83 พรรษาแต่ยังทรงพระกรุณารับผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาต่อในโรงพยาบาลไว้ในพระอนุเคราะห์ จนกล่าวได้ว่าแม้สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจะเสด็จสวรรคตแล้ว หากแต่พระราชกรณียกิจที่ยังประโยชน์แก่ประชาชนก็ได้รับการถ่ายทอดมาสู่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงมุ่งหวังให้ราษฎรอยู่ดีมีสุข โดยให้ทุกคนทุกหน่วยงานตั้งใจปฏิบัติงานเพื่อความสุขของราษฎรและความสงบร่มเย็นของประเทศชาติบ้านเมือง